สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแจกมอดแสงเงาที่ว่าแบบ สมจริงเหมือนในคอมแบบสุดๆเลยแหละครับ แต่แค่มันไม่มีเงาตัวเองแค่นั้นนะครับ คือเป็นแสงเงาที่ว่าที่แบบสมจริงสุดๆแล้วอะครับ คือ
โหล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 
อันนี้สำหรับสเปคแรงที่สุดใน
ว่าแล้วแม่งต้องเอาสีก๊อตมา
แบบโอ้โหแรงสุดๆเลยครับ แบบ โอ้โหไม่รู้จะแรงไงครับ มันเป็นแสงเงาสวยสุดๆเลยครับ
โหล
ถ้าผมเงยหน้าเดี๋ยวผมแหลกเลยครับ ผมเล่นไม่ได้เลยครับ เครื่องนี้ ผม Oppo A3 นะครับ
อืม
นี่ครับ เห็นความสวยของมันยังครับยังครับ โอ้ย โอ้ยเงยผมก้มหน้าก่อน สายสลบไปตอนนี้วะ นี่ครับดูแสงเงามันครับ
ดีแล้วดีแล้ว อีเบาดีฝัด
มันสวยสุดๆเลยนะครับนี่ ผมแหลกแล้วนะครับเนี่ย ผมต้องก้มหน้าก่อน โอเค ผมลื่นละ นี่ทุกคนดูแสงพระอาทิตย์ดีครับ นี่คือแสงเงาสน อันนี้คือแสงเงาที่ว่า เหมือนในคอมที่สุดแล้วนะครับ เป็นที่ว่าแบบแสงเงาสุด สุดโหดแบบโอ้โห มันสวยมากนะครับ ผมนี่เงยหน้าไม่ได้เลยต้องก้มหน้าอย่างเดียว ดูแสงเงาตัวเอง แบบ ใบไม้ข้างหญ้าก็ขยับนะครับ แค่ คือเสียดายแค่มันไม่มีเงาตัวเองนะครับ
นะ
ดูดูดู เงาพระอาทิตย์นะครับ โอ้ตกอีกแล้ว ผมห้ามเงยหน้าเด็ดขาดครับไม่งั้นผมจะแหลกเลยนะครับ
ให้มันก็ถึงดี
เห็นแสงเงาพระอาทิตย์ครับ ผมกระตุกแล้วนะเนี่ย ผมต้องก้มหน้าอย่างเดียวเลย สำหรับใครที่อยากได้แสงเงา shader นี้นะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ด้านล่างใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอให้ทุกคนช่วยกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ